ปลาดุกผัดฉ่าทอดกรอบกรอบ
นั่นเห็นไหม นั่นนะเข้ามือจ้ะ ชมบ ย้อนแสงขึ้นมาแฟบ ให้มันสลดนิดนึง นี่ อือหือ สด อือหือ
มันก็สุดเท่านั้นล่ะ ชุ่มคอ สวัสดีครับผมอยู่กับ Kohwinok เหมือนเดิมแอนแอนแอน นี่คือปลาดุกครับ หาได้ง่ายๆที่ร้านค้า <laughs> วันนี้ทำเมนูปลาดุกผัดฉ่าทอดกรอบกรอบเนื้อจ๊ะ การทำความสะอาดปลาดุกก็ ง่ายๆครับเราก็จะมาทำตัดเงี้ยงตัดอะไรออกก่อนนะปึ๊บปึ๊บแล้วก็จะหั่นเป็นท่อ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 นนะ และอีกวิธีหนึ่งนะที่จัดการความคาวได้ก็คือเอาไปลวกนะลวกให้มันจะเกิดเมือกขึ้นมาเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมนี่แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยชอบกินมากอ่ะ เนาะ ไปโรงเรียนนี่สั่งละ มันจะทำให้คล้ายผัดกะเพราแหละ เราตัดเงี้ยงแต่งเงี้ยงมันก่อนครับ มันจะลื่นๆนะ ถ้ามีเขียงใหญ่ๆหน่อยก็จะดีหน่อยนึง ปลายปากมันแหละ นี่ อีกวิธีหนึ่งที่จะไม่ให้มันคาวเราก็ต้อง ปาดเอาเลือดมันออกนะครับ ฉากนี้ไม่ ควรดู <laughs> มันลื่นมาก ชึบ ออกมาสิเนี่ยเห็นไหม อันนี้ดูไม่ได้นะ <laughs> เลือดออกแล้ว นี่เลือดมันจะออกตรงหางมันนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับปล่อยทิ้งไว้นะ ให้เลือดมันออกพอประมาณนี่ คือการจัดการความคาวอีกหน่อยนึง ให้เลือดมันออก ง่ายๆครับทำเหมือนกันตัวนี้ก็ทำเหมือนกันตัดเงี้ยง ตัดเงี้ยงตัดหนวดมันออก แล้วก็ปาดปลายหางนิดนึงนะ
นี่ปาดไปหางไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวเลือดมันก็ออกนะนี่ปาดไว้แบบนี้แหละนี่เดี๋ยวเลือดมันจะค่อยออกมาเลย
นี่ฮะเห็นไหมเลือดมันออกแล้ว แบบนี้นะ นี่ไล่เลือดมันออกนิดนึง นี่ ถ้าเผื่อใครแบบไม่รอชากระปาดพุงเอาขี้ออกเลยแค่นั้นก็จบ นะแต่อันนี้เลือดเขาก็จะออกไปเรื่อยๆนะ นี่แล้วก็ปาดช่วงนี้ด้วยนี่ ถ้าเราปาดตรงนี้ลมมันก็จะดันออกเลือดก็ออกทั้งหมด นี่เอาขี้ออก ปลาดุก อันนี้แช่ฟิตไว้ไง ถ้าเป็นสดๆถ้าไม่ได้แช่ฟิตมันก็ ออกจวดๆได้แหละ พวกใส่พวกแฮะเริ่มออกแล้วนุ่น อ้าวหมามีนี่หว่าอันตราย <laughs> นี่แล้วก็ต้องเก็บทำความสะอาดดีๆนะครับผม บ้านไหนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเนี่ยอันตรายสุดๆเลยผมพาไปรักษามาเมื่อตั้งหลายบาท โอเคครับเดี๋ยวไป ดูขั้นตอนการเอาเมือกออกเลยทีเดียวโอเคครับ นี่วิธีจัดการกับเมือกครับ น้ำร้อนๆครับ ใส่ลงไปเลยครับ นับ1 ถึง 5นะเห็นไหมขาวๆขึ้นนั่นแหละคือเมือกมัน เรียบร้อยครับนี่ขาวๆคือเมือกนะครับ เอาออกครับนี่ มาพักไว้ นี่แหละคือเมือกของป๋านี่เรียบร้อยครับ แจ๋วนี่เมือกมัน นี่ เห็นไหมง่ายไหมครับนี่คือเมือกที่มันคาวนะครับถ้าไม่เอาตัวนี้ออกโคตรคาวเลยนะ นี่เห็นไหมเนี่ยขูดออกแบบนี้นะครับ เราล่างออกก็ออกแล้วพูดถึงเนี่ย โอเคครับไม่มีเมือกแล้ว นี่กระจิตแบบเนืดๆนี่โอเค เราก็มาหั่นกันเลยครับนี่ สำหรับผมนะผมจะหั่นตรงนี้ก่อน นี่ปลาครับ ปลาสดๆ นี่บางๆครับ เพราะว่าเราจะไปทอดก่อนนะ ทอดให้มันกรอบๆนี่ความขาวก็จะเหลือน้อยแล้วเพราะว่าเราปาดเอาพวกเซลล์พวกเลือดขาวมันออกก่อนแล้ว
นี่เห็นไหมเวลาปาดมันก็จะง่ายแต่แนะนำมีดต้องคมนะ เนี่ยปาดบางๆนะครับเนี่ยปาดบางๆแล้วทอดจะได้ง่ายๆนี่ นั่นเห็นไหม
นั่นนะเข่ามือจวก <laughs> ปกติจับอย่างงี้ไม่ได้นะถ้ายังไม่เอาเมือกออกกันนะเกมนะ
ด้วยลื่น
ลื่น
ลื่นเลยเด้ นี่ เรียบร้อยโอ้โหสวยงามดูเถอะดูปลา ดูความเป็นปลาเนี่ยแล้วก็ล้างอีกรอบนึงคราวนี้ ไม่ต้องวุ่นวายมากรอบนี้เราก็จะใส่เกลือจักหน่อยนึง ก็ล้าง ทำความสะอาด เรียบร้อยกูเสือ
แม่บอกหือ
เสือกระเด็นไปใส่คนนู้น นี่อันนี้หัวมันแล้วก็ผ่าครึ่งเลยนะครับนี่ ใส่ล่างไปเหมือนเดิมตัวนี้ก็ทำเหมือนกันครับเอาเกลือใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ พอมีรสชาติเด นี่แล้วก็ล่างความขาวมันออก มันไม่ขาวแน่นอนแล้วแหละหลายขั้นตอนเหลือเกิน นี่แค่นี้นะครับ สวย ขยี้ใจเอ้ยไม่ใช่นี่ครับ ชแมป นี่ใครมีแป้งอะไรก็ใช้แป้งอันนั่นแหละ อย่าไปสนใจ การใช้แป้งเนี่ยผมจะใช้แค่มันซับเฉยๆนะครับ ซับน้ำซับอะไรออกเวลาเราทอดมันจะได้ไม่กระเด็นนะ โรยแป้งลงไปนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ นี่แค่นี้ก็พอมัน เวลาทอดไม่กระเด็นแค่นั้นเองครับ ความหมายของผม เอามันเข้ากัน ถ้าน้ำมันอันนี้จะแล้วก็รินน้ำออก คือทำไม่ให้มันมีน้ำอ่ะ มีน้ำหน่อยที่สุดอ่ะ นี่ครับ นี่ เนื้อเด้งๆเลยเนี่ยไม่มีคาวดมดูก็ได้เนี่ย โอ้กินได้ ดี สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผัดฉ่าปลาดุกกรอบๆก็ต้องเป็น นี่ครับพริกไทยสดนะครับพริกไทยอ่อนนั่นแหละ กระชายอันนี้ก็คือใบยี่หร่านะครับใครไม่รู้อ่ะคล้ายๆใบกะเพราควายอ่ะ เขาเรียกใบกะเพราควายแหละนะบ้านนี้
บ้านเองเรียกกะเพราควาย
กะเพราควายอันนี้เตรียมรอทอดนะครับผมแมงวันหลายแล้วปิดไว้ก่อน โอเคครับผม คราวนี้เราก็มาเริ่ม เตรียมเครื่อง กระชายนะครับขาดไม่ได้เลยกระชาย ไม่ได้ทำขนมจีนนะ กระชายเราก็จะมาซอยเล็กๆนะครับ นี่ผ่าแบบนี้
แล้วแต่ชอบก็ได้นะชอบใหญ่ก็ซอยใหญ่ แบบนี้นะครับนี่ มีคมดีนะครับเชฟเห็นไหม นี่ขึ้นไปเลยนี่
หรือใครแม่งอะนี่ง่ายเห็นไหม ไอ้พริกไทยอ่อน พริกไทยเม็ด นี่หั่นเป็นข้อข้อละ1 เซน มันจะดูพอดีแล้วก็สวยนี่ หั่นครึ่งหนึ่งแบบนี้ นี่แบบนี้ ก็มีก็ปล่อยไปเลยนี่มันสวยของมันอยู่แล้วทำอะไรมาจ๊ะ นี่คือ
ตำพริก
มีพริกอะไรบ้างแม่มีพริกแห้งใช่ไหม
อันนั้นพริกสดนี่พริกแห้ง
แล้วก็มีกระเทียมไทยนะ นี่ตำ สองอย่างมันจะได้ความหอมความหืนนะและความเผ็ดของพริกแห้งเนาะแม่เนาะ เออ <laughs> โอเคครับนี่แล้วก็ที่เหลือแล้วก็เก็บไว้ นี่เอาใส่ไว้ แค่นั้นแหละนี่ พริกไทยอ่อนเตรียมการไว้แล้วก็ผัดทีเดียวนะครับ ง่ายๆนี่เครื่องปรุงก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือมันของมันนะครับ มันปลานะเนี่ยไขมันของเขาแล้วก็จะเอามาเจียวด้วยนะ แล้วก็เจียวให้หอมๆแล้วก็เอาลงไปผัดแล้วก็ใช้น้ำมันเขาส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำมันพืชส่วนหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทอดปลากันก่อนนะเริ่มการทอดครับเราจะทอดทีละนิดนะ ใส่ทีละหน่อยพอ เดี๋ยวมันจะติดกันนะเพราะว่ามันมีแป้งอยู่ ทอดมันกรอบๆนะครับ นี่ใส่ไปเลย นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ค่อยๆนะครับ ค่อยๆสะแงะมันนี่ เพราะว่าเราได้ทำการ ชุบแป้งมาหน่อยหนึ่งแล้วนะเห็นไหมมันจะไม่กระเด็นนะครับ ค่อยๆสะแงะมัน ฟังภาษาบอกสะงงสะแงะสะงักสะงึกสะเงยงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก พอถึงจักหน่อยนึงแล้วก็พลิกหน่อยนึงแบบนี้นะครับตักขึ้น เนี่ยมันจะไม่ติดกันเห็นไหม ถ้าเราใส่แป้งเยอะนะมันจะติดกันแล้วก็จะเป็นแผ่นแกะออกยาก
อืม
แบบนี้จะโอเคกว่านี่ โอเค ได้แล้วครับนี่ เกือบเหี่ยว นี่ เพราะว่าเรา หั่นบางๆเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อย เหลืออีกรอบหนึ่ง อันนี้กรอบแท้ <laughs> โอ้โห ชอบแต่หัวมัน โอ้ พอคราวนี้ปล่อยมันก่อนนะครับ อย่าไปคนเลยนะเละ รอบนี้จะไม่เอากรอบเท่าไหร่นะเอาฉ่ำๆเพราะว่ามีกรอบแล้วกรอบนอกนุ่มในประมาณนี้นะจ๊ะ มารอบนี้ก็ได้แล้วครับนี่ อันนี้กรอบน้อยๆฉ่ำๆเนี่ย โอ้ไม่น้อยแล้วแบบนี้ ได้อยู่นี่ นี่อันนี้รอบที่สอง มาใส่นี่ครับเนี่ย สีสันมันจะต่างกันนิดนึงนะอันนี้กรอบมากฝั่งขวามือนี่กรอบมากอันนี้กรอบน้อยนี่ อันนี้คือ มันของปลานะครับ นี่ เราจะเจียวเพิ่มความหอมนะจะได้เข้าถึง signature soft power on the rock ไม่ใช่ เห็นไหม เราจะเจียวมันของปลาเลยเนี่ยเห็นไหม จักรู้เลยเนี่ย มันจะเพิ่มความหอมนะ มันจะเข้าถึงรสชาติของมัน ถ้าใคร ซื้อมาแบบสำเร็จรูปมันจะไม่มีแบบนี้นะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ใช้น้ำมันแล้วก็ผัดไปเลย เนี่ยมันจะค่อยๆรีดน้ำมันออก เห็นไหมโอเคขั้นตอนแรกนะครับใส่พริกแห้ง นี่เอาพอประมาณ อันนี้พริกสดนะกับกระเทียมไทยโอ้โห เผ็ดแสบดากแท้ โอเค นี่ คั่วให้มันหอม โอ้หอมมาก ผงชูรสก่อนนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายโอเค น้ำตาลทราย มับ1 ช้อนโต๊ะ นี่ซอสฝาเขียวขาดไม่ได้ใส่ไปเลย อะไรวะ หมดแล้วมั้ง นี่มันจะเยิ้มๆหน่อยนึงนะ นี่เยิ้มๆแบบนี้นะ นี่แหละมันจะคลุกคลิกเข้าถึง signature soft power <laughs> น้ำปลานิดนึง น้ำปลาตาหน่อไม้ใช่มาแบบชั่วลูกชั่วหลานอ่ะตั้งแต่รุ่นย่ารุ่นปู่อ่ะ นี่มันจะเยิ้มๆแบบนี้นะ นี่คล้ายๆน้ำเชื่อมนะ ปรุงแค่นี้ก็รู้ไม่ต้องบอกรสชาติ หอมไหม
หอมมาก
หอมมากเห็นไหม กระชาย นี่ พริกไทยอ่อนนี่ใส่ลงไป ให้มันสลดนิดนึง นี่ นี่ สุดท้ายครับ ใส่ปลาดุกลงไป เรียบร้อย จักนิดนึงที่มันติดกัน ตักขึ้นนะครับเนี่ยตักขึ้นแบบนี้นะ
อืม
เนี่ย ตักขึ้นแบบนี้นะ ให้น้ำซอสมันเข้าไปในตัว ในเนื้อปลาให้น้ำซอสเข้าไปในเนื้อปลานะพี่น้อง เนี่ย ทำขายได้เลยนะ นี่สูตรนี้ ของแท้ ถ้าเรารู้สึกว่ามัน แห้งไปแล้วก็สามารถเอาน้ำมาเติมได้
<laughs> โอ้โห
เอาน้ำใส่นี่นิดเดียว
นิดเดียว
3 4 พอ
โอ
แจ๋ว้ สุดยอดตักขึ้นเอานะพี่น้องนะอย่าไปคน
จับจับ
ตักขึ้นแบบนี้ ขาดไม่ได้ใบยี่หร่าหรือใบกะเพราควาย ใส่ลงไปครับบิใส่ไปเลย แบบนี้นะ นี่บี้แบบนี้นี่ นี่หอมมาก คราวนี้เราก็ ตักขึ้นเหมือนเดิม นี่อย่าไปคนเราต้องตักขึ้นแบบนี้ ให้ใบกะเพรามันสลดนะ โอ้หอม โอเค ไฟได้ที่แล้วก็เปลี่ยนเตานี่แค่นี้แล้วก็มา นี่เห็นไหม เดี๋ยวเครื่องมันจะใหม่แค่โคตรนะ เนี่ย ทำขายได้เลยนะจะบอกให้ นี่คือ ผัดปลาดุก ปลาดุกผัดฉ่าใบยี่หร่า หอมกรอบกรอบ กรอบนอกนุ่มในของแท้เด้ออร่อยมอร่องรับประกัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ Signature Soft Power ดี
อืม
โอ้ยังหอมเลย
หอมไหม
โอ้หิวข้าว
โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากเลย เดี๋ยวนะเราต้องจัดหัว นี่หัวอยู่นี่ นี่หัวปลาดุก เด้อสุดยอด หอมใบยี่หร่าด้วยนะ
อืม
นี่ครับ จุดเด่นของมันอยู่ตรงนี้ เออสวยงาม สุดยอดอีน้องคนงามสวรรค์ลำไรเลยแบบนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดครับ ปลาดุก ผัดฉ่ากรอบกรอบกรอบนอกนุ่มในอร่อยหม้อร่องเด้อจ้ะนี่ อ่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ผัดฉ่าปลาดุกกรอบกรอบครับนี่ สีเหลืองๆอ่ะดูเถอะ โอ้โห สุดยอดมากอีน้องคนงามดื่มกับคนรู้ใจดื่มพันจอกก็ไม่เมา ชุ่มคอ มาครับนี่ของแท้มาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแบบกรอบนะ เราก็กินกับข้าวแหละ โอ้โห โอ้โหดูเสียง มา อร่อยว่ะ ขอจับเลย อร่อยว่ะ
อืมก็บอกแล้ว
โอ้โห อร่อยจริง เดี๋ยวจะหาแบบ นุ่มๆฉ่ำๆเนี่ย สไตล์แบบนุ่มๆฉ่ำๆกันมั้ย เนี่ย เราทำไว้สองระดับนะครับ หน้ามันมีไหมครับ หน้ามันแค่นี้ ราดก็เข้าครับแบบนี้เนาะ ตักขึ้นมาครับ จัดไป สุดยอดของความอร่อยสุดยอดของเนื้อปลาอะ ปลาดุกนะที่ว่ากับมีปลาดุกอะ อีกอย่างหนึ่งมันหาง่ายเนาะ
หาง่าย
ปลาตลาดแล้วก็เนื้อชั้นดี แจ๋วอะ ไปไหนมา วันนี้
มาแต่ทำงาน
มาแต่ทำงานพอดีเลยเนาะ
พอดีเลยมาเจอ ทำไว้ให้กินแล้ว
<laughs> อ่ะ
มาได้จังหวะเลยพี่น้อง
ถอนก่อนชุ่มคอก่อน
โอ้จะจวดกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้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 
มือสั่นเถอะเนาะ
โอ้
โอ้
โอ้ มือสั่น
โอ้ไม่ได้ถอน
โอ้ชุ่มคอ
<laughs>
พ่อเลือกกินเลย
มาลอง
จัดเลย ใช้มือเลย
เอาเบิ้งแซ่บๆอย่างน้อยเด้อพี่น้อง
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
สุดเลยนะ
โอ้แซ่บพี่น้อง
ลองเข่าจะคำไหมล่ะ
นุ่มเหนียว แซ่บแซ่บแซ่บ
กินก็เข่าเนี่ยจะคำหนึ่งเอาลองดู
เขาเอื้นว่า กรอบนอกนุ่มในพี่น้องแบบเนี้ย
เนี่ย
ข้างนอกกรอบตึ๊บ
กินก็เข่าจะคำหนึ่ง สุดยอดอ่ะ
เอาเข่าจะค้ำกันเด้อพี่น้อง
ใส่ให้ได้เอาใส่ได้ไหมเนาะมือสั่น
มือกระซันพี่น้องเด้อ
ดูดูดู
สันสู้สันสู้ สู้เขา
โอ้โอ้โอ้
จังที่แหละพี่น้องเอ้ย
เราต้องสู้
โอ้
เป็นไงเข้ากันไหม
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
เข้ากันเลยเนาะ
เข้ากัน รสชาติกลมกล่อม ถึงเครื่อง
สุดปะ
สุดสุด
สุดสุดบ่ผิดหวังเนาะ
บ่ผิดหวังเลยมาพอดีพี่น้องได้กิน
โอเค โอเค มันก็สุดเท่านั้นล่ะนี่
มันก็สุดเท่านั้นล่ะ
คลิปนี้ก็จบไปด้วยดีครับผมเพราะว่าเนาะมีอะไรเราก็กินอันนั้นเมนูบ้านเองเนาะง่ายๆแต่ว่าสูตรนี่เด็ดจริงๆครับพี่น้องทอดให้มันกรอบแล้วก็เหลือ เหลือในแบบที่แบบว่า ให้มันฉ่ำๆบ้างนะกรอบและกระฉ่ำคู่กันไปนะครับ สิ่งสำคัญก็คือทำความสะอาดนะครับอันดับแรกก็คือเอาเมือกออกนั่นแหละอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม รอดูคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับจวด ชุม